สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวลพารวย มื้อนี้นวลพารวยก็มาที่วัดเนินหินแดงค่ะ มากราบนมัสการปู่ มาถามปู่ว่า ปู่ ฝันดีบ่หลังจากที่ได้เลข5885แล้วเนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็อยากสร้าง
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
กำแพงนั่นล่ะเด้อพี่น้อง
ร่ำรวย
เจ้าภาพช่องหนึ่ง
มีลางอันก็เขียนดี
เขียนจำนวนเงินพร้อมใส่นั่นพร้อมได้รู้จักมันได้นั่นได้เขียนลงช่องเวลาเฮ็ดนั่นแล้ว
จ้า
ได้รู้จัก
เพิ่นผู้เพิ่นหาเพิ่นเข้ามาเพิ่นเห็นชื่อเพิ่นเพิ่นก็
นี่ไล่นี่
แม
สินั่นนี่เนาะ
นี่ไล่นี่มันค่
่น
ค่ะปู่
อยออกดีเนาะ
เพิ่นเห็นชื่อเพิ่นโอ้ชื่อเพิ่นเฮ็ดลงชื่อไว้ตัวนี่ต้องเฮ็ดจัง
ก็พอได้ เนาะ
จ้า
ซั่น
มีไล่ลักอักษรเนี่ยแม่เนาะปู
มา ผู้เพิ่นสร้างผู้เพิ่นทำให้เพิ่นได้โอ้ลูกหลานเพิ่นตายมาเห็นเกิดเพิ่นบ่ล่ะ
อันนี้ร่วม
เพิ่นได้เห็นโอ้พี่น้องตัวมาเฮ็ดนี่
สร้างกำแพง
ค่ะเพิ่นก็สิได้อนุโมทนาบุญดีใจนำกัน
เอ อโมทนาเพิ่นก็
กำแพง
ร่วม เฮ็ดร่วมสร้างนำเฮาพ่อ ได้ <coughs> เนาะ
จ้ะ
เทวดาได้ฮู้ได้เห็นตัว
แต่คันเฮาเฮ็ดขึ้นมาปุ๊บมีคนมาเพิ่นก็สิเห็นเพิ่นก็สิผู้นั้นผู้นี้อยากเฮ็ดนำได้บัดนี้ค่ะปู่
แม่นอยากเฮ็ดอยากสร้างนำเฮาตัวเพิ่นก็มีจิต
ค่ะท่านผู้ชมขณะนี้ก็กำลังเขียนนะคะรายชื่อรวบรวมรายชื่อ ผู้
มีจิตศรัทธา
จิตศรัทธานะคะ เป็น เจ้าภาพร่วมบริจาคเฮ็ดกำแพงกับทางวัดเนินหินแดงนะคะ วัดป่าเนินหินแดง
ที่สองช่องเอาสามช่องยังบ่ขึ้นเพราะว่าคานมันน้อยเฮ็ดคานใหม่
ค่ะ
คานมันน้อยพยานรับหนักเว้ยยันสุด
อืม ย่านสุด
ค่ะ
แม่นครับ
โอ้มันหนักเนาะค่ะ
แม่นหนัก8แผ่นพุ่นเนาะ
ก็เลยสิเฮ็ดใหม่
เกี่ยวคานใหม่
ค่ะเฮ็ดคานใหม่จ้ะ
ขยายคานออกมาอีกข้างละ
หนึ่ง
3-4 เส้นนะ
ค่ะ
คานน้อยหนาน้อยโพด
4,700
เพิ่นก็หยุดก่อนเพราะว่าคานมันน้อยเนาะค่ะ
คานน้อยยังเว้าขึ้นของอันที่ห้าของอันนวลพารวย
เจ้าภาพร่วม
ค่ะ
สร้างกำแพงวัดป่าเนินหินแดงใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ๋อมนทการก็กำลังรวบรวมรายชื่อ กับ สร้างกำแพง นำวัดเนินหินแดงเด้อค่ะ
นี่ของเก่าต้องเอาไว้เก็บไว้เป็นนั่นไว้
อันนี้แม่นของ คุณละไม ธรรมศิริ ทำบุญกับวัดป่าเนินหินแดง 1,000 บาทค่ะก็ขอ
สาธุ
ค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำคุณละไม
อันเก่านี่เพิ่นเบิ่งนำนี่
ธรรมศิริเด้อค่ะขอให้เจริญเจริญ
ครับ สาธุ
รุ่งเรืองเจริญรุ่งเรืองค่ะ สาธ
สาธุสาธุุ
สีอะไรนั่น อันนี้ต้องเปลี่ยนกันไม่ทางการสีนะไม่ต่าง
เพิ่นมาตกลงกัน ตกลงกัน ไปหมองนี้เอางวดนี้เอาหมองนี้ว่าเนาะปรึกษาหารือกัน
จ้ะ
ตาม ความคิดดอกหว่านี่จะเป็นไงดอก แต่เพิ่น ก็มั่นใจอยู่ดอกมั่นใจหลายอยู่มั่นใจ120คนล่ะ
โอ้ ปู่มั่นใจเกินร้อยเด้อค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจเกินร้อยร้อย
พี่น้อง
มั่นใจดอกเพราะว่าเพิ่นเว้าคัก
เศร้า
120
เว้าแน่เนาะ
ค่ะ
เว้าคักเว้าแน่อยู่ดิ ว่าสิมาเฮ็ดมาสร้างเพิ่นสิ ไปกองสลากกองสลากตั้งแต่6 โมงเช้าเนาะแต่ว่าสิไปเฝ้า
ค่ะ
เอาเราก็เว้าคักอยู่ดี
เว้า ไปคือเป็นคือเก่าไปเป็นคือ ประกายเพชร <laughs> เอาประกายเพชรใส่ไว้ย้อนพะนะ
ประกายเพชรนี่ไปฮอด
อยากสร้างซื่อแห่งบ่นั่น บ่กระตือรือร้น
ไปซ่า
ไปซ่าบ่สำเร็จ เราจะไปก่อนแต่6 โมงเช้าเอ้ยเฝ้าให้ผลเลย
เท่าไหร่สิบะหนึ่ง
เอาก็ขอเอาใจ
นี่ละ
เก้า
ซอยปู่เนาะค่ะ
มันได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
เอาใจซอยปู่
นำกันสร้างสมนำกันแล้วเฮา คอยสะสมบุญบารมีไปเรื่อยๆเป็นกำลังเป็น
อืม รวมทั้งสิ้นบ่
อืม
กำลังทรัพย์ไปในภายภาคหน้าเกิดเป็นหยังมา เฮาก็สิสำบายใจบ่ได้เป็นห่วงเป็นใย
เท่าไหร่น่ะได้รวมเดี๋ยวมันได้รวมไปปะ
นำก้นนำหลัง เฮาได้สะสมบุญได้
บ่ทันรวม
พอ
อันนี้ก็สิได้สี่ช่องแล้วตัวหั่น
จะแม่นมีแต่ผู้อยากทำบุญสร้างน้ำปู่ตัว
โอ้ ย เป็นยังบุญวาสนาทรงเนาะ
ก็เพิ่ง
ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อภูมิ วัดภูมิว่า
พี่น้อง FC ก็อาศัยปู่คือกันเด้อ อาศัยที่สิให้มาให้โชคให้ลาภนี่ล่ะ
ญาติโยมผู้ติดตามเบิ่งก็เด้อพิจารณาเบิ่งเด้อ
จ้ะ
พิจารณาเบิ่งไปจังได เบิ่ง
อ๋อโทรศัพท์
นี่แหละพี่น้องก็มาก็ได้มีบ่โชคบ่หมานถ้ามีจิตศรัทธาอยากร่วมทำบุญก็เชิญครับเชิญได้ตลอดเวลา
เพิ่นผู้มี
มาสร้างกำแพงครับ มาสร้างกำแพงร่วมกันครับ ที่วัดเนินหินแดง ตอนนี้ก็ที่เห็นก็ได้แล้ว3ช่องเนาะ
สามช่อง
ครับ3ช่องอาจจะมีช่องที่4มื้อนี้อีก
ห้องที่สี่ก็มาละ
ครับช่องที่4ก็มาแล้วครับ
โอ้
เป็น 4
อันนี้ช่องหนึ่ง
อันนั้น
ช่องครับ
นี่เนี่ย
โอ้อันนั้นช่องหนึ่งคุณ นิตยาอั่นบ่
ค่ะ อันนี้เพิ่นร่วมผู้เพิ่นตามกำลังเนาะค่ะ
นี่ ตาม
ตามกำลัง
ตามกำลัง
กำลัง
ศรัทธา
เอาเฮ็
ศรัทธาครับ
เฮา
ดตามกำลังนะคะ
การทำบุญเราต้องปรึกษาในครอบในครัวก่อนเบิ่งพ่อเบิ่งแม่เฮาอุดมสมบูรณ์บ่ก่อนที่ออกมาทำบุญ
ครับ
อย่าให้มันเป็น ความน้อยความใหญ่ปรึกษาลูกเต้าซะก่อนจั่งกุศลจั่งเกิดหลาย
อ่ะ อ่านรายชื่อเด้อค่ะเด้อผู้ทำบุญสร้างกำแพงวัดป่าเนินหินแดงค่ะ คุณนิตยาแสงวันทองหนึ่งช่องนะคะหนึ่งช่องหนึ่งปองเนาะ 4,775 บาทค่ะ
สาธุ
สาธุ
เจ้าภาพร่วมสร้างกำแพงวัดป่าเนินหินแดงนะคะ นี่เจ้าภาพร่วมเด้อค่ะเด้อคุณเซียนศรีบุรินทร์นะคะ500 บาท
สาธุ
คุณอำพรรังศิลักษ์วงเล็บคุณดาว300 บาท
สาธุ
คุณแม่สวัสดบุปผา500 บาท
สาธุ
คุณสมจิตพระรุน202 บาท
สาธุ
คุณปวีนาบุญแท้200 บาท
สาธุ
คุณพรหมมาทาชาติ200 บาท
สาธุ
ค่ะร่วมเป็นเงินเจ้าภาพร่วมค่ะ
ท่านนี่มีเป็นเงินเท่าไหร่นั่น
6 ท่าน 1,902 บาท
สาธุ
ค่ะร่วมเทิงคุณนิตยาแสงวันทองแล้วก็เมื่อนี้นะคะสิได้มอบถวายทั้งหลวงปู่หลวงตาเพิ่นนี่ก็ 6,677 บาทค่ะ
สาธุ
นะคะสาธุสาธุ
สาธุเด้อขอให้
เจริญเจริญ
บุญ
ศีลธรรม
ค่ะขอ
ที่ถ้ำนี่ทรงหนุนเด้อครอบครัวให้เจริญเจริญ
ไปสร้างของมาเพิ่มไว้สร้างมาไว้
ให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยเด้อค่ะเด้อท่าน4,000ท่านร้อยท่านบาทท่านก็ได้
ท่านร้อยหนึ่ง
ก็ดี
ได้เคลื่อนไปเป็นแสนเป็นล้านเด้อท่านพันหนึ่งได้10 ล้าน
สา
ท่านหมื่นหนึ่งร้อยล้านพันล้าน
ธุ สาธุ
ขอให้เจริญเจริญเด้อญาติโยมเลย
สาธุ
อันนี้มนต์ปูให้
พรเนาะ
ญาติโยม
เอาละ
ได้ของ
ถวาย
ได้ถวายอยู่
โอ้ว่าท่านถวาย
เอ้าเรียกว่าเอาพร
ท่านถวาย
ถวายก้อนกำแพงวัดป่าเนินหินแดงนะครับนี่ครับของสอผ้าโชค FC สอผ้าโชค 1,000 บาท
ครับคุณละไมธรรมศิริครับ
FC มนทการ 2,500 บาท FC
รัตม
รัตมณีชาแนลเฮียพารวย รวมแล้วนะครับ รายชื่อก็อ่านไปแล้ว 6,677 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้นเท่าไหร่มนทการ
11,000 เอ้ย 10,180 บาทค่ะ
10,180 บาท
เพราะว่า
1,180
เพิ่มจาก77เป็น700เลยเนาะค่ะ
ครับ 10,100
10,177มันบ่บาทนี่
ขึ้นหลายก็ดีดอกพันเท่าเฮา
ค่ะสาธุ
สาธุ
สาธุ
เออปู่เอ้ยเบิ่งเด้อญาติโยมเพิ่นมาทำบุญนำเฮาเฮาก็เฮ็ดตอบแทนเพิ่นเพิ่นมาทำเฮา10,000
งวดนี้คันออก8
ปู่ให้เพิ่นเพิ่น10 ล้านเด้อปู่เอ้ย ญาติโยมเพิ่นช่วงแห่งโรคภัยแห่งหล
จ้ะ
เอาละครับ
าย
เอา
งวดนี้คัน
ใส่ละจำนวนเงิน
180 บาทค่ะ
10,180 บาท
10,180 บาท
ร่วม FC ทุกๆคนเดี๋ยวเด้อนี่เด้อ
รวมสาม
ครับร่วมแล้วครับทุกช่องแล้วครับ
ร่วมกันแล้วค่ะ ทุกช่องนะคะ
ร่วมทุกช่องน้ำกันแล้วครับ
ในวันนี้เนาะค่ะ
ครับสำหรับมื้อนี้นะครับมื้อนี้โดยเฉพาะมื้อนี้มื้อเดียวครับ
เฉพาะมื้อนี้นะครับ
อีกสองช่องเนาะมื้อนี้เนาะ
นี่เด้อค่ะเด้อ ก็สิได้ถวายอนุโมทนาสาธุนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
ก็ได้นำเงินมาถวายกับ หลวงปู่หลวงตาแล้ว
โอ้ 10,200ดิมันเป็น10,200
มาผิดดิ
ค่ะ
เอา บวกผิดค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
บ่แล้วดอก
บ่เป็นหยังดอกเพิ่น
เป็นตัวเลขกลมๆเนาะ10,200 บาทพอดีค่ะ
สอเอาอาจารย์เอาเถอะอาจารย์นี่เถอะนะอาจารย์นี่
ครับครับสิไปเอาจานครับ
บ่มีจานบ่ได้เด้อถือด่าเลยล่ะก็จากนี้ไปก็จะได้นำเงินจำนวน
ไป
ที่ข้างต้น ได้ประกาศแล้วครับเป็นเงินจำนวน 10,000 กว่าบาทนะครับ
10,200 บาททั้งหมดนะคะ
เอา 10,200 บาททั้งหมดรวมกัน นะครับอันนี้ก็จะได้ ถวายหลวงปู่หลวงตาเพื่อสร้างเพื่อแปลงต่อไปนะครับ
ถวายนี่ค่ะ
เอายกถวายเลยนะเจ
ถวายแล้วก็รับพร
ญาติโยมเด้อผมร่วมทำบุญขอมีอายุวันนะสุขะพละเด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยท่าน100 บาทขอให้ได้ขึ้นไป100,000ท่าน1,000ขอให้ไป1 ล้าน
ครับ
ท่าน10,000ขอให้ไป10 ล้านเด้
ส
ส
อ
าธุ
าธุ
รับพรเด้อบัดนี้ญาติโยมอยู่ทางไกลทางไกล ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะโตทินังเปตนังอุปกปติ อิชิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจัง อุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลังสา
สาธุ
ธุ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ ร่ำร่ำรวยๆ โชคดีกันในวันที่1 กรกฎาคมทุกคนเด้อ
สาธ
685เด้อ 685เด้อโยมเด้อแอดมินเด้อ
ุ
สาธุ
สาธ
685
685กลับไปเด้
685
ออย่าสิเอาตรงข้างไกเด้อ
ปู่ให้พร685แล้วเด้อค่ะ
685นะครับ 685
กลับไว้นำแน่
685นะครับ685พ่อน
685คือพรของปู่เด้อค่ะ
สามตัวตรง
พรสามตัว
พรสามตัว
ตรงกลับไว้น้ำในเด้อว่าสั่นค่ะ
ครับ
685 5885ค่ะสาธุสาธุร่ำรวยค่ะ
685เด้อพี่น้องเด้อสาธุ
685 685 ปู่ให้พรฟังไว้เด้อค่ะพี่น้อง ร่ำรวยทุกคน สาธุสาธุสาธุ